สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดบน Facebook นะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนนะครับ แล้วก็กดตรงที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามากดตรงคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสีฟ้านี่นะครับ กดไปนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะครับ นี่นะครับตัวสีฟ้านะครับ กดไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงคำว่า ข้อมูลพื้นฐานนะครับ นี่นะครับ แล้วจะมีตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ตรงด้านขวามันนะครับ ให้เรากดไปนะครับ ขึ้นแบบนี้ครับ ตรงวันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นวันที่สองอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ปีพศนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมายืนยันว่าอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตามที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เราติ๊กเสร็จแล้วครับ แล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าบันทึกนะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ กดไปนะครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ